โทษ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 แกล้งตำรวจว่าท่านว่า
อ่า
เอ้า โทษแกล้งตำรวจในช่วงที่ขึ้นมามันถีนั่นก่อนเฮามาเว้ากันก่อนบ่ว่าโทษแกล้งตำรวจว่า
อ่า
โทรไปตัวไหนว่าท่านว่าหนึ่งเก้าหนึ่งว่าท่าน
โอ้
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อ
อ่าครับ
สวัสดีครับ
ไสว
ผม
ผม
อุดร
ครับผม
อืม
อ้าวมื้อนี้เนาะครับเนาะก็สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องมหาเฮง
อืม
แล้วก็ เจี๊ยบ
น้องใจแฟนเพจ
น้องใจแล้วก็
อืม
หลายโพดไล่บ่ถือครับนั่งอยู่นำกันในแท้ก็ยังไล่บ่
สมัยพารวย
เออครับผมอืมก็แห่งว่าสิมาแบ่งปันความฝันให้ฟังให้บอกให้ฟังเนาะครับเนาะเพราะว่าอ่าฝันสองเทื่อเด้อครับเด้อ
อ่า
ฝันพ่อไสวอุดรฝันบ่
อืม เออฝันฝันสองมื้ออืมฝันสองมื้อมันนอนหลายหลายมื้อเลยฝัน
อืม
เอาที่จำได้ นะครับเนาะ คำฝันหันคือ ไปอยู่ทั้งผู้
อ่า
ผู้นั่นก็มีแต่ปลาแต่หยังหรอกครับ แห่งว่าจักพากันไปอีหยังไปอยู่ทั้งผู้น่ะ
อืม อืม
จักไปเฮ็ดอีหยังอยู่หัน ก็เลย ว่าสิพากันกลับบ้านว่าซั่น
อืม
ส่งสิค่ำละล่ะ
ไปกับไผล่ะนี่
อันไปไปพ่อเขาเจ้าอยู่หันคือแม่กับลูก
โอ
อื้ม
แม่กับลูกหันจะเป็นผู้ใดบ่ฮู้จักกัน เพราะ เลยพากันย่างกลับบ้านว่าซั่นว่าแต่ว่ามีเด็กน้อยแล่นออกหน้าผู้หนึ่ง
อ่า โอ้
เด็กน้อยหัวจุกเด้
เต้
อืม บ่บ่แม่นนั่นเด็กน้อยธรรมดาเฮาเป็นหัวจุก
อืม
มัดบ่เป็นหัวจุกมัดผมจุกกันนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ามัดผมจุกแล่นออกข้างหน้า บัดนี้แล่นไปฮอดอันมองเขาเจ้าเอากองไม้เอาไม้กองกองไว้หั่น
ครับผม
บักน้อยเห็นบ่เห็นบัดนี้
อืมหาย
เออหาย
เด็กน้อยหัวจุกบ่เห็น
เออเห็นหัวจุกบ่เห็นแม่มันยางน้ำก้นหอบนี่ยังบุหอบยิ้มเรื่องตึงนางมาคล้ายๆว่าบักเล็กน้อยคือคล้ายๆว่าเป็นลูกของพ่อไว้นี่แหละ
อืม
อืม เป็นลูกว่าซั่นว่า
ในความฝันนี่คือว่า
ในความฝันเนี่ยครับเด้อ
เป็นลูกเลยเต้
อ่าว่าว่าเป็นว่าเป็นลูกแต่ว่ามันแจกลูกผู้ใดแต่ว่าคล้ายๆว่าเป็นลูกเจ้าของ
อืม อืม
ไปฮอดหันบ่เห็นก็เล่น ย่างไก่ไปก็เลยถามอ้าว ลูกไปไสแล้วว่าซั่นว่า
อ่า
ลูกไปไสว่าซั่นลูกเจ้าไปไสว่าซั่นทั้งผู้นั้นว่าอยู่นี่ล่ะเอิ้นเอิ้นเอาแนวกลาบกลามาแม่เมื่อบ้านเฮาว่าซั่นแม่มันเอิ้นเอา
อืม
ไปเห็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ว่าคนละคันของพ่อไหวคันหนึ่งของแม่กับลูกคันคันหนึ่ง
ครับผม
แม่กับลูกคันเอากล้องเอาหยังมามัดใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ ก็เลยว่าเอาลูกเจ้าสิไปจังไดว่าซั่น
อืม
เอาก็ให้ขี่นำพ่อในเมื่อว่าซั่นว่า
อ่า
ให้ขี่รถนำพ่อเมื่อ แม่มันกำลังฆ่าแตงของอยู่ เด็กน้อย มันก็เลยแล่นลงไปเล่นมันมีบ้านหลังหนึ่งอยู่ในป่า
อืม
บอกง่ายๆว่ามันอยู่ในป่ามันก็บ้านผีแหละเนาะ
ครับ
มันบ้านบ้านคนหรอก
อืมอืม
เพราะว่าเพิ่งพูดนั่นว่าทำไม
อืม
เขาเจ้าผูกหมาไว้ใต้ตารางบ้าน
โอ
หมาสองสามตัวผูกไว้ตารางบ้าน
้
บักหัวจุกน้อยๆ มันได้แล่นไปหา แล่นไปที่เขาไปในตารางบ้านเขาเจ้าหันน่ะ หมาตัวนั้นละคาบ
เนี่ย
คาบลึดเลยทั้งตัวเลยไหม
ปะโท
เออลึดเลยก็เลยว่าโอ้ยท่านว่าหมากัดเด็กน้อยท่านว่า
อ่า
ก็เลยแล่นไปที่ไปที่ไปไล่หมาแต่ว่าหมามันลึดเด็กน้อยแล้ว
โอ้กลืน
คาบลึดเลยทีเดียวเลย
กลืนเลย
กลืนเลย
ลงอยู่ในท้องหมาหุ่นมานี่
ในท้องหมาก็เลยไปเครียดให้แม่เจ้าของบ้านว่าเจ้าเป็นหยังคือบ่ติดป้ายไว้ว่าหมาเจ้าดุ
โอ้ย อืม อ่า
เออเจ้าเป็นหยังคือบ่ติดป้ายไว้เจ้าผิดเต็มเต็มได้นี่ท่านว่า
จะสิบ่แจ้งเตือนก่อนเตี้ย
เออเจ้าบ่แจ้งเตือนก่อนบ่มีป้ายไว้ท่านว่า ก็เลย
อืม
บอกว่าข่อยที่เอาเรื่องเจ้าว่าท่านว่า
อืม
ลูกข่อยตายทั้งคนว่าท่านว่า
โอ้
อืม เราก็ยืนเซยอยู่คือบ่เดือดร้อนนี่อย่างนั้นยายนั่นก็ได้ยืนเซยอยู่
อืม
บัดนี้ อันมีผู้หนึ่งว่าโทษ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 แจ้งตำรวจว่าท่านว่า
อ่า
เอ้า โทษแจ้งตำรวจในช่วงที่ขึ้นมามันถีนั่นก่อนเขามาเว้ากันก่อนบอกว่าโทษแจ้งตำรวจว่า
อ่า
โทรไปตัวไหนว่าท่านว่าหนึ่งเก้าหนึ่งว่าท่าน
โอ้
เออ
สายด่วนสายตรง
เออสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งว่าท่านว่า
อืม
ข้าเจ้าเอาโทรศัพท์อันโทษไหมอันโทษห่างๆเก่าๆไหม
อ่า อ่า
กดปุ่มหั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าพอพอไหวบ่เป็นคนโทรมีคนหนึ่งเป็นผู้โทร
อ่า
กดปุ่มหั่นล่ะโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งว่าท่าน
อื
แต่ว่าพอไหวนี่ค่าตะไห้
ม
ดิตัวเล็กน้อย
โอ้อยู่ในท้องหมาพุ่นเตี้ย
เออ เอออยู่ในท้องหมาพุ่นน่ะ
อืม
ตำรวจก็มา แต่แห่งบ่ได้คุยกันกับตำรวจในความฝันนั้น
ครับผม
แห่งว่าจักเป็นที่หยังวุ่นวายกันนี่ล่ะที่เอาเรื่องเขาเออเขาว่าสิเอาหลายมาในเรื่องเขาสิเอาล้านหนึ่งว่าท่าน
อืม ป้าโท
ล้านหนึ่งมันก็ถือว่าหน่อยชีวิตคนเจ้าสิมาตีเอาแค่ล้านหนึ่งนี่บ่ได้เด้อันนี้ข่อยเห็นใจเจ้าว่าท่านว่าบอกกับเขานะ
เออ ค่าน้ำนมติ
เออขาแจ็คมันขาอีหยัง
อ้าว <laughs> ลูกเนาะ
แห่ง เออแห่งว่าสิเอาล้านหนึ่งเลยว่าเถอะอืม
เออ <laughs> อืม
ก็เลย บัดนี้
หูเมียซ้ำ
บัดนี้จักไปใส่บัดนี้
หูเมียซ้ำบอกหรือว่าจังได
อืมบ่ทันนี่หูเมือ
แต่
บ่ทันหูเมือคุยกันแล้วเรียบร้อยจักไปใส่ ไปเห็น หลวงพ่อองค์หนึ่ง เพิ่นนั่งอยู่คือที่แม่นเว้าเรื่องนี้ล่ะก็เลยเลยไปหาหลวงพ่อข้างไหนบุนี่
โอ้ต่อเนื่องเลยตอนนี้
เออต่อเนื่องได้
อืม
ไปเห็นหลวงพ่อองค์หนึ่งนั่งอยู่เพิ่นละเว้าจักเพิ่นเทศอีหยังเทศนาอีหยัง
อ่า
ในในเอ่อในความฝันในความเฮาฟังหั่นน่ะก็เพิ่นเทศนาล่ะเว้าไปมา
อืม
บัดนี้ปู่องค์หนึ่งจักย่างมาไสอีกบัดนี้
อ่า
ย่างมาไต่ขอนกลับไปกลับมาอยู่เอ้าปู่ผู้นี้คือมาไต่ขอน
อืม
ปูไต่ขอน
เออปู่ไต่ขอนใหม่
อืม
ข่อยบ่มีเงินว่าซั่นว่า
อืม
เออข่อยบ่มีเงินว่าซั่นว่าข่อยก็เลยได้ใช้อันผ้าจีวรขาดๆคือสิเป็น
อืม
ผีพระนะ
โอ
อัน้ผู้เว้าว่าข่อยใส่ใส่จีวรขาดๆกันเสื้อข่อยขาดสบงอิหยังขาดขาดขาดว่าซั่นว่า
อ่า อืม
มานั่งปั๊บลงทั้งหน้า เอ้ามาคือหลวงตามหาบัวแท้ว่าซั่นว่า
โอ
เออ้ โอ้หลวงตามหาบัวตัวนี้มันปู่ปู่ซั่นว่าเอิ้นปู่ผู้นี้
อืม
อันนี้หลวงตามหาบัวได้นี่ปู่ซั่นว่า
อืม
เพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็คุยกันอยู่
อืม
เพิ่นก็คุยกันอยู่ทั้งสองเพิ่นสององค์หั่นล่ะเพิ่นคุยกันอยู่
ครับผม
แต่ว่าบอกกันว่าเป็นหลวงตามหาบัว
อืม
แต่ว่าฝันเห็นพระนี่เพิ่นว่าในความฝันเนาะครับในความฝันเนาะ
อ่า
ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะบ่เคยฝันเห็นหลวงตามหาบัวเคยเห็นหลวงตาฝันเห็นเพิ่นซั่นเด้
โอ้ บ่เคยเห็นฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยเตี้ย
เออแล้วก็บ่คิดซ้ำอืมบ่คิดซ้ำ
เนาะ
ก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งทวนความฝันเจ้าของอยู่
มันเพิ่นจะให้โชคบ่ฮะ
จังว่า ฝันอันว่า หมา แม่กับลูกหันมาที่แรกเนาะ
อืม
แม่กับลูกลูกแล่นออกหน้าแม่หัน
อืม
ลูกแล่นเอาหน้าแม่หันที่แรกก็ว่าเอ๊ะคือมันสิเป็นหนึ่งสี่ว่าซั่น
อ่า
เพราะว่า
เด็กน้อยกันหนึงเนาะ
เออเด็กน้อยกับหนึ่งแม่กับผู้หญิงกับสี่เด้แต่ว่าเพิ่นอุ้มอุ้มกล่องมา
อืม อืม
กล่องกับสี่เหลี่ยมนั่นน่ะกล่องสี่เหลี่ยมน่ะ มาฮอดหัน สิพากันขึ้นรถมอไซค์กลับบ้านแม่มันค่ามัดของอยู่เลยบ่ได้ขึ้นเลย ย่างเห็นบ้านหลังนึงก็เลยพากันไปบ้านหลังนึงหั่น
เออ
เด็กน้อยแล่นไปก่อนก็เลยแล่นนำไปเด็กน้อยไป
อืม
ไปหมากินบักหน่อยนั่น
หมากินตายซ้ำ
เออ
เด็ก
มันสวบกึบบ่เด้
โอ้
สวบกึบก็กึบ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 ลึกกึบโดดแม่
โอ้
ป๊าดก็เลยเครียดหลายนะก็เลยสิเอาเงินล้านของพระเจ้าว่าซั่นว่าลูกข่อยว่าซั่นว่า
เออ โอ้
แต่บัดมีคนหนึงบอกว่าโทรไปหาตำรวจ
อ่า
หนึ่งเก้าหนึ่งเด้อว่าซั่น
โอ้บ่แม่นตัวนี้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
จังว่า
เป็นน้อยกันหนึงอยู่แล้วล่ะ
เออต้อยขันมากก็ เว้าไปเว้ามาจังไดค่อยเห็นพระสององค์บุนี่ไปไปจังไดค่อยไปเห็นพระสององค์
โอ
ก็ต่อเนื่องกั้นไปเรื่อยนะ
อืม
ต่อเนื่องกันไปเรื่อยเห็นพระสององค์ปัดเห็นเป็นหลวงตามหาบัวแต่ว่าผู้นั่งข้างๆกับบ่ฮู้จักเพิ่นอีก
อืม
จักเป็นเพิ่นพระมาไสก็สิแม่นเพิ่นเสียชีวิตไปทั้งสององค์นั่นล่ะว่าไง
เนาะ
เออ เพราะว่าหลวงตาเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
อืม
อันนี้เฮาฝันฮอดถึงเพิ่นเด้อครับเด้อก็บ่เป็นหยังดอกกับความฝันของเฮาเนาะครับเนาะ
อืม ครับผม
ก็มีสิทธิ์ฝันไปได้แต่ความชัดเจนคือเพิ่นบอกให้โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งหั่นล่ะ
อ่าคันสิเป็นตัวเลขตัวเบอร์ดิจิบ่เป็นแนวทางฝากตอนนี้แม่นบ่
คันที่เป็นตัวเลขตัวเบอร์ เออ เออกับหนึ่งสี่เพราะว่าเห็นเด็กหน่อยแล่นออกหน้า
อืม
แล่นออกหน้า แล่นออกหน้าไม่ยิ่งแม่กับลูกนะ
อืม
เด็กหน่อยแล่นออกหน้าเพิ่นอืม
อืม
อืม กะที่ความฝันกะที่เป็นจังซี่กะเฮฟซี่กะตีเอาเนาะครับเนาะอืมปฏิว่าโอ้ยงวดบางหันพ่อไหวฝันบ่แม่นบางงวดบางหันกับฝันกะเว้าอยู่เด้อครับเด้อเอาเพิ่นคอมเมนต์มาตัวเพิ่นว่าเพิ่นได้นำ
อืม เจ้
เออเพิ่นได้ยินว่า มึงอายุหกสิบสองปีมึงอยู่ข้างล่างแล้วว่าซั่น
โอ้
เขาเจ้าเลยได้นำ
อืม
เฮาก็บ่ได้ลงเนาะอันนั้นว่าฝันไปตั้งแต่ปีกายนี่
อืม
<laughs> ก็เจ้ามักเขาเจ้าเลยมาซื้อ
อืม ครับผม
อืมแต่ว่าเพิ่นว่าบัก แตงโมกับอันอิหยังล่ะจำบ่ได้ อืม บักแตงโมกับอันขันห้าขันแปดขันสามอ่ะนะ
อืม
อืม มันบ่ถือจักตัว อืม <laughs> มันไปถือเก้าหกเก้าเออหกสองสองหก
เอา ครับผม
เพิ่นไปได้ตัวนั้นเพิ่นว่าฟังความฝันเอาว่าซั่นว่าเพราะว่าพ่อไหวบ่ได้แก้ความฝันอยู่หม่องเก่าว่าซั่นพ่อไหวย้ายพวกย้ายมาแก้ความฝันอยู่หม่องใหม่เลขที่มาย้ายอยู่หม่องใหม่มันที่ว่าเขาคงสิเป็นตัวเก่าหั่นล่ะว่าซั่นว่า
อืม อืม โอ
นะเพิ่นก็เลย้ได้นำเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาบอกอยู่ได้อยู่ว่าซั่นว่า
อืม
เอาความฝันเก่าๆบ่ไหวหั่นล่ะว่าซั่นว่า ฝันตะกอนนี่ก็เล่าให้เพิ่นฟังเนาะครับเนาะบาดนี้ก็คือบาดนี้ฝันใหม่เด้อครับเด้อแต่ว่าขึ้นอยู่สูงคืออยู่เทิงภู
อ่า ครับผม
แม่กับลูกขันสิพากันลงภูมา
อืม
สิพากันลงภูมาข้างล่าง นะครับเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ลง
อืม
บ่ทันได้ลงมากก็เลย
น่าจะอยู่บน
เออ
หมากินก่อน
หมากินก่อน แต่ว่าบ้านหันตกอยู่ข้างล่างเด้
เออ อ่า
หมากินอยู่ขี้ดินพุ่นนะ
โอ
หมากิน้เด็กน้อยอยู่ขี้ดิน
อาอาจมีบนมีล่างพี่น้อง
ครับผมอันนี้ก็บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะความฝันเท่ากับบ่ให้ฟังว่าเป็น
อ่า เก้าเก้านั่นไม่ไปยัง
อืมก็ตรงนี้
ฮะ เก้าเก้าน้องบ่
พระสองผู้เพิ่นนั่นไหมจังไหน
ขั้นพระสององค์นี่ผู้หนึ่งผู้หนึ่งอายุหน่อยผู้หนึ่งอายุหลายวานแปดเก้าเด้
เป็นจังไหน เท่แปดเก้าบ่อ๋อแปดเก้ากับแปดเก้า เนาะเพราะว่าเพิ่นมีสององค์สองอย่าง
เออมันมีสององค์เพราะว่าผู้หนึ่งเป็นร่องอะนะ
ครับผม
ผู้หนึ่งเป็นผู้ใหญ่
อืม เราฝันเห็นเพิ่นถือว่าดีดีแล้วนะพี่น้อง
เออคือ แต่ว่าเพิ่นว่าขั้นฝันเห็นพระผู้ใหญ่นี่เพิ่นว่าสิมีโชคลาภว่าซั่น
โอ้
อันนี้ตัวนี้อันกันเอาไว้เด้อครับเด้อแต่บ่คิดดอกว่าสิเป็นแปดเก้าเก้าแปด
อืม
แต่ว่าคือสิเป็นตัวนี้เพราะว่าเพิ่นบอก เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม
อันหนึ่งซี่นี่คือเห็นเด็กน้อยแล่นออกหนาสิดอกกับแม่มัน
อืม
ย่างลงไปก็ตีไปเอาซื่อน่ะแต่ตัวเว้าชัดเจนคือหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ ได้ยินเต็มๆเลย
ได้ยินเอาหนึ่งเก้าหนึ่งนี่มันเป็นได้เด้
นะ
เจ็ดเก้าหนึ่งสิก็เป็นได้คือกัน
โอ้
พอมา
ก็ไม่แน่นะ
เออแต่ว่าเอาเอาตัวนี้ละเอาตัวฟันนี่แหละครับพี่ครับ
อ่า
อย่าไปตีเป็นหลายตีเป็นหลายเต็มหน้ากระดาษ
เออ เต็มหน้ากระดาษอะ
บัดออกมาออกแค่สองตัวเท่านั้นออกมาหลาย
เอาต้องเอาความเป็นจริงเนาะ
เออเขาต้องเอาพวกเป็นจริงเขา
ขั้นโทษเจ็ดเก้าหนึ่งเนี่ย
โอ้ย
มันจะมีคนรับบ่ล่ะ
โอ้แต่นั้นแล้ว
นั่นแหละ
ก็เลยเป็นโทษหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเพิ่นออกมาจวดจ้าดได้เด้
เออตำรวจกับขี่มอไซค์มาได้สองคนเด้
นั่นแหละ
เออ ตำรวจขี่มอไซค์มาเด้อครับสองคน
อืม
แต่ว่ามาสองแล้วครับเนาะคือเป็นมาสองแล้วบ่
<laughs>
เอออันเก้าแปดแปดเก้าก็คือพ่ออันพระผู้ใหญ่เพิ่นสององค์
เออ ครับ เออ
นะครับเนาะเอาเพิ่นตายสิบ่มีศูนย์บ่ปฏิว่าอีก
อืม
อ่าเอาแล้วแต่นะครับเด้อเอาศูนย์ใส่ก็ได้ศูนย์เก้าแปดศูนย์แปดเก้าก็ได้ครับพี่ครับ
อืม อืม
ขั้นขั้นว่าอังสันเนาะ
อืม
ให้ เอฟ ซี ตีเอา เพราะว่าพ่อไหวก็บอกให้ฟังว่าเจ้าของฝันแบบไหนอ่าเว้าไปตามความฝันของเจ้าของนะครับเนาะอืม
อ่า เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะเป็นความฝันของพ่อไสวอุดร
ครับเก็บหน้าจอไว้ครับพี่ครับ ครับผม
นะพี่น้องเนาะฝันแม่นขนาดพี่น้อง
ครับ
แก้ความฝันให้แอดมินฟังสู้งวด
อืม
อืม
พากันตีสู้งวด
แตกสามตัวก็มี
อ่าแตกสามตัว
หกหกศูนย์
คือทุกงวด
อ่า
สาม
แต่บ่ได้ลงคลิป
บ่บ่เราคือมีแก้ความฝันสู่
ไม่มี
เออ
กันฟังไปน้ำกันพี่
เวลา
เออมันบ่มีเวลาครับผมฝันนี่ถือทุกงวด
น้อง อ่า อืม
ครับ
ก็เลยว่างวดนี้เอามา
หางวดนี้แหละ
ว่าว่าบ่ได้ลงคลิปงวดที่แล้วได้ลงคลิปอยู่
ฝากตอน เอฟ ซีเด้อ
เออ
อ่า
อืมแต่ผัด ไปแก้ความฝันอย่างอื่นมองฝันบ่ได้แก้
โอ
ปกติ้แล้วปูอยู่หันเพิ่นให้แก้อยู่หันฝันอยู่หัน
อืม
เมื่อนั้นดันมีรถมาจอดอยู่สองคันติดเครื่องบึ้มๆอยู่
เออก็ได้
เสด็จขึ้น
เออ
ครับก็เลยฟ้าวหนี้
อืม
นะครับไปแก้ไปแก้ความฝันอื่น ที่จริงแล้วปู เพิ่นเอิ้นปู เอ่อพันดอน
ดี
อ่าอยู่พันดอน
อืม
อ่าปูอยู่พันดอนต้องเว้าอยู่หัน ฝันอยู่หันเว้าอยู่หันเนาะครับเนาะ
อืม
คนสิพาเฮาเว้าไปเลยครับอยู่ที่ครับ
อืม
ความฝันเฮาก็สิคล่องไปไหลไปเรื่อย
เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับตัวเลขเอ่อ
ครับผม ความฝันของพ่อไหวครับอยู่ที่ครับผม
เบื้องต้น อ่า
อืมอันนี้
ให้พี่รอได้พี่น้องเด้อ
ครับความฝันก็คือความฝันนะครับเด้อ
อ่า
สิแม่นบ่แม่นอ่า
อืม
สิแม่นบ่แม่นก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลอีก
ครับผม
อ่าถ้าผู้ใดเชื่อก็จัดคันผู้ใดขัดก็ผ่านไป
อืม
นะครับเนาะอืม
ผู้ใดอยากเป็นเศรษฐีกับตัวนี้เท่านั้นแหละพี่น้อง
ครับผมอืม
เนาะ
ครับหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งสี่นี่แหละครับอีซี่ครับแล้วก็พระเพิ่นนั่งคุยกันอยู่สองคน
เออ ครับ
พอไว้นั่งอยู่อยู่กลางๆเพิ่น
อืม
สี่เพิ่นโอ้นี่ตัวนี่หลวงตามหาบัวได้นี่ปู้ท่านว่าเว้าอยู่ดอกกับอยู่ซี่ครับในความฝันเนาะครับเนาะ
ครับผม เฮงเฮงปังปังๆครับ
อ่าครับผมอ่าโชคหมาลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ